คำถามสุดท้ายของผมและผมอยากจะให้หกนาทีสุดท้ายนี้กับท่านรัฐมนตรี คือมาตรการการช่วยเหลือระยะยาวที่ท่านพูดเนี่ยและผมให้ ตอบสนองว่ามันไม่ work เนี่ยและจริงๆแล้วกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรเนี่ยจะมีมาตรการที่ชัดเจนกว่านี้ได้ยังไง ถ้ามาตรการระยะสั้น ก็ยังทำได้ ไม่ชัดเจนมาตรการระยะยาวที่ประเมินแล้วก็ยังไม่ชัดเจนและราคาต้นทุนการผลิตของท่าน ที่ตอนนี้นะครับ สามพัน บาทที่ท่านอยากจะเห็นเป็นต้นทุนการผลิตเนี่ยแค่ค่าเช่านาก็ หนึ่งพัน แล้วครับ ไม่มีที่ดินทำกินนะครับตอนนี้ ท่านจะมียุทธศาสตร์ข้าวในระยะยาวได้อย่างไร ในตัวเลขเหล่านี้และสถานการณ์แบบนี้ที่เป็นข้อเท็จจริงนะครับผมไม่ได้เอาเรื่องเพ้อฝันมาพูดกับท่านข้อเท็จจริงครับเชิญท่านตอบครับ
ท่านประธานที่เคารพผมก็ตอบเร็วๆนะครับเพราะว่าเห็นใจเรื่องเวลา เรื่องที่หนึ่งเนี่ยท่านถามเรื่อง ปุ๋ย ผมขอตอบนิดแล้วกันครับปุ๋ยที่กระทรวงพาณิชย์ทำเนี่ย หลักใหญ่ไม่ได้ไปใช้งบประมาณ แต่ขอความร่วมมือ กับผู้นำเข้าสิบเก้าราย แล้วก็มาจัดโครงการปุ๋ยราคาถูกร่วมกับกระทรวงเกษตรพาณิชย์แล้วก็ผู้นำเข้าปุ๋ยปรากฏว่าเราจัดปุ๋ยได้สี่ล้านห้าแสนกระสอบ แล้วก็ขายถูกกว่าท้องตลาด ยี่สิบถึงห้าสิบ บาทต่อกระสอบ โดยมีสูตรปุ๋ยทั้งหมดเนี่ย แปดสิบสี่สูตรที่เกษตรกรจำเป็นต้องใช้ แล้วก็วิธีการสั่งซื้อ ให้สั่งซื้อในรูปสหกรณ์กลุ่มสหกรณ์หรือรวมกลุ่มกัน ซื้อ ซื้อรายบุคคลไม่ได้เพราะว่าอันนั้นเป็นไปตามท้องตลาดแต่อันนี้โครงการพิเศษวิธีสั่งซื้อให้สั่งซื้อจากสหกรณ์จังหวัดสหกรณ์อำเภอหรือเกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอหรือสำนักงานพาณิชย์จังหวัด ซึ่งสี่ล้านห้าแสนกระสอบนี้ขณะนี้ขายไปแล้วสองล้านสาม ยังเหลือสองล้านสองครับ เพราะฉะนั้นเกษตรกรที่สนใจรวมกลุ่มกันกรุณาประสานงานผ่านสามหน่วยงานที่ผมกราบเรียนมันจะเป็นประโยชน์กับท่านมาก อันที่สองท่านถามผมว่าและทำไมไม่ของงบ มาช่วยเพิ่มเติม ก็กำลังดำเนินการที่จะของงบเพิ่มเติม ในการที่จะมาช่วยเสริมโครงการปุ๋ยราคาถูกโดยจะให้กระทรวงเกษตรเป็นผู้ดำเนินการในเรื่องนี้เพราะเป็นเรื่องของการลดต้นทุนเกษตรกรต่อไปมีวงเงินอยู่แล้วครับประมาณห้าร้อยถึงเก้าร้อยล้านบาทโดยประมาณ อันนี้ก็คือสิ่งที่ขอกราบเรียนนะครับอันที่สองก็คือในเรื่อง คำถามมาตรการช่วยระยะยาวผมเรียนว่ายุทธศาสตร์ชาติยุทธศาสตร์ข้าวไทย นี่เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่เรามีที่เป็นทางการ แล้วก็เราต้องเดินหน้าไปตามนั้นเป็นหน้าที่ภาคปฏิบัติที่ต้องทำให้ได้ตามเป้าหมายถ้าได้ตามเป้าหมายทุกอย่างมันมีคำตอบของมันหนึ่งต้นทุนเกษตรกรโดยเฉพาะชาวนาลดลงสองผลผลิตต่อไร่สูงขึ้นสามท่านจะมีข้าวพันธุ์ที่ตรงกับความต้องการตลาดโดยเฉพาะตลาดโลกเดี๋ยวนี้ก็ต้องการข้าวพันธุ์พื้นนุ่มประเทศไทยผลิตข้าวพันธุ์พื้นแข็งซะเยอะเพราะนั้นต่อไปนี้พันธุ์พื้นนุ่มจะมากขึ้นเข้าไปแข่งกับประเทศคู่แข่งได้มากขึ้นอันนี้ก็คือภาพรวมและที่สำคัญ ตั้งแต่ผมเข้ามาดูแลกระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงเกษตรโดยท่านรัฐมนตรีเฉลิมชัยศรีอ่อนเรามีโครงการทำร่วมกันภายใต้วิสัยทัศน์เกษตรผลิตพาณิชย์ตลาดยุทธศาสตร์ตลาดนำการผลิตอันนี้ข้าวก็จะเป็นไปตามนั้นคือเกษตรเน้นเรื่องการผลิตข้าวคุณภาพกระทรวงพาณิชย์ทำตลาดมาถึงวันนี้เราทำตลาดขายข้าวได้เกือบแสนล้านแล้วครับเฉพาะเก้าเดือนเนี่ย เพราะฉะนั้นอันนี้คือเงินนำเข้าประเทศที่จะมาทำโครงการต่างๆย้อนกลับไปช่วยชาวนารวมทั้งประกันรายได้เกษตรกรที่ท่านวิจารณ์อยู่ตะกี้ด้วยอันนี้ก็คือภาพรวมที่ขออนุญาตเรียนมันคล้ายกับมิติ กระทรวงของญี่ปุ่น ที่ประเทศเขาเป็นประเทศอุตสาหกรรมเขาเอากระทรวงอุตสาหกรรมมาบวกกับกระทรวงตลาดกระทรวงพาณิชย์และเป็นมิติของเราก็เอากระทรวงเกษตรเพราะพื้นฐานประเทศเราเป็นประเทศเกษตรกรรมเอามาบวกกับตลาดคือพาณิชย์ก็เป็นเกษตรผลิตพาณิชย์ตลาด